บังตกรถ
เฮ้ยอย่าเด้งอีก เอาฮาร์ปเนี่ยเล็ก
ไอ้เหี้ย ผมบอกแล้วผมเพิ่งตื่น อะไรของกูวะ
ดี
ทำไม่ดีเหรอทำไม่ดีเหรอ
มาเดี๋ยวครับ
ครับขอบคุณมากครับ
พี่ถามอะไรนะ
บังเซเว่นมา
เออรีบไป
โอเค
โหลเล็ก
แล้วกูเกม
โอเค
โทษพี่
เฮ้ยมีเสียงปืน
เยอะไหมพี่อลี่ไปช่วยได้นะถ้าเยอะ
เล็ก
แล้วก็กลับไปเฟสหนึ่ง
ไงน้อง
โหลเล็กมาเองเนี่ย
ครับคุณตำรวจ
ครับขออนุญาตคนตัวนะ
ครับโอเคครับ
เพื่อนทีวีหาเพื่อนทีวีหาเพื่อนทีวีหาเพื่อน
พี่เกี่ยวกับเพื่อนกับเพื่อน
ทีวีหาเพื่อนเราส่งเขาออกไปพี่เราส่งเขาออกไป
นะชุบอยู่นะชุบอยู่นะชุบอยู่นะ
ตายหนึ่งตายหนึ่งตายหนึ่ง
เอาเพื่อนเราไปนะเอาเพื่อนเราไปนะเพื่อนด้วยหาเพื่อน
บอกเรื่อยบอกเรื่อย
ยัดเลยสวยเล็กก็บอก ตีหน่อยตีหน่อยตีหน่อย
ไอ้เหี้ยมึงเกิบจัดเลยว่ะน้องเอ้ย
จับไปนะ
กินเอาวิ่ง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 
ไม่เยอะ
กินเอาวิ่งกินเอาวิ่ง
ไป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 
ไปไปชนตามเพื่อนเราตามเพื่อนเราตามเพื่อนเรา
พี่ผมล้ม
ตายแล้ว
พี่ผมล้มพี่
อย่าเล่นข้างหลังเยอะอย่าเล่นข้างหลัง
พี่
อย่าเล่นข้างหลังเยอะ
ตีไป
น้องไปเฉยสวยคอนเอาไปกัด
อยู่กับผมนะพี่ ดูผมยิงกลางไฟ
ตีไปนวดไปนวดไปนวดไป ไปไป
ดึงพี่ไหวดึงพี่ไหว
เพื่อน
สวยพี่เล็กเอา
หลาเป็นไรอ่ะ
เรื่องของนี้
เปลี่ยนมีดหน่อยเปลี่ยนมีดไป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  โอ้โห
เอกเลย
เฮ้ยพี่
ของผมเออแล้วพี่ของผมเออแล้ว
เอาดีกว่า